พื้นที่รอบตัวบ้านของนางอุไรวันโพพ่วงในตำบลธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีถูกแปรสภาพเป็นอาณาจักรของฝูงลิงแสมกว่า100ชีวิตที่ยึดเอาบ้านของเธอเป็นที่อยู่อาศัยหากินมานานกว่า10ปี พฤติกรรมของลิงฝูงนี้จะออกมาหาอาหารโดยปีนป่ายเข้าไปในบ้านคนหรือพื้นที่ชุมชนเพื่อขออาหารหรือบางครั้งก็แย่งชิงจากมนุษย์ โดยใช้พื้นที่โรงแรมสิริเพชรโรงแรมเก่าขนาด16ห้องซึ่งอยู่ติดกับบ้านของนางอุไรวันเป็นที่อยู่อาศัยหลบแดดหลบฝน
มันอยู่บนหลังคาอยู่ในฝ้าบนตึกเนี่ยมันจะกินนอนอยู่บนนี้เลยบ้านไม้เก่าเนี่ยมันหายากแล้วแต่ว่าลิงมันเข้าไปอยู่ซึ่งคนมันไม่สามารถไปอยู่อาศัยได้
เวลากว่า10ปีครอบครัวโพพ่วงต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับลิงทำให้ต้องเรียนรู้และรู้จักวิธีป้องกันตัวเองจากการรบกวนของลิง กว่า10ปีที่ผ่านมานะครับบ้านหลังนี้ค่อยๆถูกแปรสภาพเป็นป้อมปราการเพื่อป้องกันครอบครัวจากลิงนับร้อยตัวที่ถูกนำมาปล่อยไว้นะครับแล้วก็เข้ามายึดบ้านของพวกเขาโดยพวกเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นได้รับผลกระทบจากการคุกคามของลิงจำนวนมากที่ยึดบ้านเป็นของตัวเองครับ ข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดของครอบครัวโพพ่วงถูกอัดแน่นอยู่ภายในชั้นหนึ่งของตัวบ้านเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดจากลิงที่ชอบเข้ามาหรือทำลายข้าวของ ขณะที่ประตูและหน้าต่างทุกบานถูกปิดอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันการรบกวนของลิงฝูงใหญ่ที่กลายเป็นเพื่อนบ้านโดยไม่ได้รับเชิญ
ออกจากบ้านไม่ได้ถ้าอยู่คนเดียว ออกจากบ้านมาก็ต้องถืออะไรออกมา แล้วถ้าจะไปไหนปุ๊บขึ้นรถไปจ้ะ มันไล่กัดเอาก็นั่งเชื่อมมายมอยู่นะ เตาเนี่ย นั่งเชื่อมมายมอยู่ โดดมากระชะมันจะมาแย่งของนั่นแหละเราก็ตกใจก็หงายท้องร่วงจากเตียงอะ ตะโพกเนี่ย ก็รักษาอยู่หลายเดือน มัน ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนถ้าไปอยู่ที่ไหนได้ก็ไปแล้ว มันสุดแล้วอะ ที่ร้องเรียนนี้ไม่ใช่อะไรนะเขาวางป้าก็ไม่ได้เกี่ยว ที่เกี่ยวที่ลิงฝั่งนี้เท่านั้นเอง แต่เดิมทีมาไม่เคยมีเลยสักตัวเดียว เนี่ยถามได้หมดเลยเนี่ยบ้านที่เขาอยู่เก่าๆเนี่ยว่าเคยมีลิงมาไหมเขามีสวนเขาทำสวนอยู่
จากพฤติกรรมของลิงที่แตกต่างจากลิงเขาวังทำให้นางอุไรวรรณเชื่อว่าลิงฝูงนี้ไม่ใช่ลิงจากเขาวังแต่เป็นลิงแสมจากพื้นที่อื่นที่ถูกนำมาปล่อย
หรือหลังคาแย่งของแล้วก็เข้าไปในบ้าน แล้วที่หนักๆก็คือเรื่องเชื้อโรคที่มาจากลิงกัดคนด้วยที่สำคัญกัดคนด้วยลิงพวกนี้ดุ และลิงพวกนี้ไม่ใช่ลิงจากเขาวังนะเป็นลิงที่ จากป่าชายเลนเพราะเราได้เห็นคนขับรถแล้วก็เอาลิงมาปล่อยหน้าบ้านเรา มันถึงได้ไม่ไปอยู่ที่เขาวังเพราะมันคนละพวกกัน
ที่ผ่านมานางอุไรวรรณได้พยายามร้องเรียนปัญหาไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ยังขาดการแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรม โดยปัญหาของลิงที่อยู่ในโรงแรมสิริเพชรคือเป็นแหล่งอาศัยที่ไม่มีอาหารตามธรรมชาติทำให้ลิงฝูงนี้ออกหาอาหารตามบ้านคนซึ่งความขาดแคลนอาหารและการกินอาหารที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ส่งผลให้ลิงฝูงนี้มีพฤติกรรมค่อยๆดุร้ายขึ้นและไม่สามารถกลับไปอยู่ตามธรรมชาติเหมือนลิงอีกกว่า 1,700 ตัวที่อาศัยอยู่บนเขาวัง สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพวุฒิพันธ์เปรมาสวัสดิ์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน